ผมอยากจะขอ message สั้นๆนิดนึงว่าหนึ่งเนี่ย
อืม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับเอ่อกับจริงๆแล้วผมไม่อยากพูดแค่ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนที่เป็น แอล จี บี ที คิว ผมอยากจะบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยทั้งหมดรวมถึงเพื่อนทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็น แอล จี บี ที หรือไม่เพราะผมคิดว่าเอ่อในการผ่านกฎหมายเอ่อเอ่อเอ่อสมรสเท่าเทียมอันนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นการบอกทุกคนว่ามันทุกคนมันเท่ากันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับเป็นสิทธิพิเศษของ แอล จี บี ที คิว หรอกแต่มันยังเป็นการเตือนสติคนทั่วๆไปคนที่คนที่หลายๆคนในสังคมมองว่าเป็นคนปกติอ่ะเฮ้ยคนคนอื่นเขาก็ปกติเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ทุกคนเท่าเทียมกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่อะไรพิเศษสำหรับผมสำหรับชุมชน
อืม ๆ
แอล จี บี ที แอล จี บี ที คิว อย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรจะ celebrate นะฮะทั้งประเทศแล้วก็ความภูมิใจอันนึงคือมันเป็นเราเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะฮะที่ผ่านอันนี้ขึ้นมาคือเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องขวัญมันก็เป็นเรื่องอะไรที่มัน
อืม
irony มากๆเรื่องตลกร้ายคือบางเรื่องเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำพิสูจน์พิสูจน์ให้ประชาคมโลกเห็นว่าเราก้าวหน้ามากบางเรื่องเราก็ล้าหลังชิบหาย
ค่ะ <chuckles>
จริงๆคืออันนี้เอองงไปเลยอย่างโอเคอ่ะคือมันจริงเพิ่มว่าวันนี้เราไม่พูดเรื่องเกี่ยวกับพรบสมรสเท่าเทียมจริงมันอาจจะวิเคราะห์ด้านการเมืองได้อีกว่าทำไมรัฐไทยที่มีความเป็นอนุรักษ์นิยมสูงมากด้านการเมืองแต่ยอมปล่อยให้มีเรื่อง
อืม
แอล จี บี ที คิว เพราะ แอลจี บี ที
อาจารย์
เป็นประเด็นที่กระทบเรื่องเกี่ยวกับอนุรักษ์นิยมมาก
ขอจะถามเสริมตรง ตรงนี้เลยค่ะว่า คืออาจารย์มัน มันมีตัวอย่างในสังคมไหนไหมคะ ที่การผ่านกฎหมายรองรับทุกเพศอย่างเท่าเทียมกัน มัน มันสวนทางกับวัฒนธรรมวิธีคิดหรือว่าเรื่องอื่นๆในสังคมอ่ะ คือมันเป็นสัญลักษณ์ได้จริงเหรอว่าประเทศนี้สังคมนี้เข้าใจเรื่องนี้อ่ะ
ได้ในส่วนหนึ่งเท่านั้นมันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าถึงได้ในส่วนเดียวเท่านั้นมันก็เป็นเรื่องที่ยังมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องภูมิใจกับมัน
อืมอืม
ถึงแม้ว่าคือหมายผมกำลังจะพูดว่าบางทีเราก็โลภมากไม่ได้ในสังคมวันนี้คือเราได้แค่นี้เราได้แค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งได้ทั้งหมดอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมฮะเอ่อแต่ว่าแต่ว่าอีกอะ logic นี้มัน apply หรือเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนมากระทืบผมอีกตรงนั้นอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยปวินงั้นงั้นนิรโทษกรรม
เออ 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 เออ
ใช่ไหมใช่ไหมพี่ก่อนใช่ไหมคือ
ใช่ ใช่ใช่อืม
อย่างอื่นไปก่อนอย่าเพิ่งไม่ใช่ไม่ใช่มันมัน logic อันนี้ใช้ได้บางอย่างคือเราก็เลยจะบอกว่าอ่ะเพื่อไม่ให้คนดูที่บ้านสับสนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะออกจากช่องไปก่อนผมขอพูดในผมขอพูดในตัวอย่างที่มันชัดกว่านั้นแล้วกันนะยกอย่างเช่นสังคมที่มันไม่ผ่าน
อืม
เอาสังคมไม่ผ่านก่อนนะฮะว่ามันสะท้อนอะไรของสังคมนั้นสิงคโปร์เนี่ยง่ายๆเลยสิงคโปร์เนี่ยผมคิดว่ากว่าจะมันจะมีการผ่านพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยโอ้โหคงอีกชาติหนึ่งอะเพราะอันนี้มาจากประสบการณ์ส่วนตัวที่อยู่สิงคโปร์มาเกือบสิบปีคือสิงคโปร์เป็นประเทศอนุรักษ์นิยมมากแล้วสิงคโปร์เนี่ยมองประเด็นอะไรก็ตามที่มันเป็นประเด็นเขาใช้คำนี้ครับขวัญที่มันเป็นประเด็นที่มันไม่ใช่
อืม
conventional conventional คือมันเป็นประเด็นปกติในชีวิตทั่วไป
อืม
อ่า แต่ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่มันเป็น non conventional ไม่มีทางเด็ดขาดเพราะเขากลัวว่าไอ้ประเด็นที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่ปกติถ้าเราทำให้มันเป็นปกติแล้วเนี่ยมันจะกระทบต่ออำนาจของ ผู้นำทางด้านการเมืองอ่าหวังว่าคงไม่งงเพราะฉะนั้นสำหรับสิงคโปร์เนี่ยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับ แอล จี บี ที เรื่องนี้มันเป็นเรื่องผิดปกติสำหรับเขาเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีทางปล่อยเพราะเขาคิดว่าถ้าปล่อยเรื่องนี้เนี่ยมันจะไปกระทบกับเรื่องผิดปกติอย่างอื่น ซึ่งมีอีกหลาย
อืม
ถ้าเกิดเธอยอมถ้าเกิดเธอยอมเปิดเขื่อนอันนี้ซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติ ทำไมเธอทำไมประชาชนประชาชนถามว่าทำไมถึงถึงไม่ยอมเปิดเขื่อนเขื่อนอันนั้นด้วยมันก็เป็นเรื่องผิดปกติเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในบางประเทศเนี่ยมันปิดหมดเลย แต่จะไม่ต้องมาพูดว่าเออเพราะว่านี่แหละแต่ประเทศไทยอย่างนี้มันคือมันปิดแล้วมันเปิดมันมันแล้วแต่อ่ะมาวิเคราะห์ในส่วนประเทศไทยผมคิดว่าที่เขายอมให้ตรงนี้เนี่ยเอ่อคือผมจะมองได้สองประเด็นครับขวัญประเด็นแรกคือเอ่อ
อืม
ผมก็ผมก็ไทยเนี่ยในความเป็นรัฐไทยหรือว่าในความเป็นรัฐบาลไทยอันนี้มันก็มีความอยากที่จะเป็นอินเตอร์อยู่บ้างอ่ะแล้วผมคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับการการจับแนวโน้มของโลกนะตอนนี้ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มของการให้เสรีภาพกับ แอล จี บี ที เนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่มันทันสมัยมันเป็นเรื่องที่มันที่มันใครที่มันต่อต้านผมคิดว่ามันก็เชิญมากผมคิดว่ารัฐบาลไทยเนี่ยอยากจะในเมื่อเราเสียเราเสียจุดยืนทางด้านอื่นแล้ว เราขอเอาจุดยืนทางด้านนี้ก็แล้วกัน เพื่อเมื่อเราไปพูดในต่างประเทศปุ๊บเนี่ยเมื่อคนพูดว่าประเทศไทยมันไม่มีสิทธิเสรีภาพไม่มีสิทธิมนุษยชน no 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 แอล จี บี ที มีจ้ะ ใช่ไหมผมเรียกว่ามันก็เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ trade off แล้วเรื่องที่มันออกไปสากลแบบนี้มันสามารถเอามา apply ใช้กับสังคมไทยได้ด้วยคือหมายความแม้แต่ในสังคมไทยเองนะฮะผมคิดว่ารัฐไทยและรัฐบาลไทยเนี่ยพยายามที่จะพูดกับประชาชนว่าเฮ้ยยูอย่ามากล่าวหารัฐบาลตอนนี้ว่าเราไม่ให้สิทธิมนุษ
อืม
ยชนเพราะฉะนั้นเราให้ตรงนี้นะเรื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยพูดกันแต่ยูจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นรัฐที่ไม่สนใจเรื่องสิทธิมนุษยชนเลยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นการให้ concession ข้อยกเว้น ที่รัฐบาลคิดว่าไม่เสียอะไรมาก ถ้าเทียบกับการให้ข้อยกเว้นด้านอื่นๆซึ่งรัฐบาลจะเสียมากกว่า ยกอย่างเช่นการยกเลิกหนึ่งสอง คืออย่าบอกนะว่าประเด็นสองประเด็นนี้ไม่ไม่เป็นคนละเรื่อง no มันอาจจะเป็นคนละเรื่องในจุดหนึ่งแต่ประเด็นที่สองอันนี้มันเชื่อมโยงกันได้คือ basic human right
คือจะจะเอ๊ะอาจารย์จริงอันนี้ไม่ได้เตรียมนะคะทุกคนคือไม่ได้เตรียมประเด็นที่จะคุยอันนี้นะคือเตรียมประเด็นข่าวคุณทักษิณเป็นหลักเลยนะวันนี้แต่จะบอกว่าคือมันมันเกิดในวันนี้พอดีเนาะอาจารย์คือการที่คุณทักษิณได้ได้ประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะมันย่อมดีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าที่มันถูกจับตามากกว่าคือว่ามาตรฐานลักษณะแบบนี้มันถูกใช้กับทุกคนเสมอหน้าไหมแต่โอเคเราเข้าใจมันจะแบบ กรณีใครกรณีมันคดีใครคดีมันเข้าใจได้แต่ว่ามันออกมาข่าวออกมาวันนี้พอดีที่แบบกฎหมายฉบับนี้ผ่านนี่แหละถึงเป็นที่มาว่าแบบต่อให้เราไม่ตั้งใจอ่ะเรื่องนี้มันก็เกี่ยวพันกันโดยที่แบบจังหวะเวลานะอาจารย์แต่ว่าอย่างถ้าสมขวัญฟังจากที่อาจารย์ปวินบอกใช่ไหมคะเท่ากับว่าคือถ้าคุณได้กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะสามารถพูดถึงการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองผ่านสภาได้เหมือนที่กฎหมายนี้ออกมาจากสภาหรอกถูกต้องไหม ก็คือเราก็ควรจะต้องสรุปอย่างนั้น แต่ว่าถ้าดีที่สุดจริงๆแล้วนี่เป็นเรื่องเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องผมว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องเดียวกันในในทุกๆมิติใช่ไหมฮะแต่คุณจะบอกว่าสองประเด็นนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวโยงกันไม่ใช่เพราะในสุดแล้วผมต้องย้ำอีกทีว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพพื้นฐาน
อ่าอ่า
ใช่ไหมฮะมันมันเหมือนกับสิทธิเสรีภาพพื้นฐานในการที่จะ
อืม
express ตัวเราเองในมุมมองของการเป็น แอล จี บี ที เราสามารถจะต้องเราต้องมีสิทธิในการ express ว่าฉันคือ แอล จี บี ที และในการ express ว่าฉันคือ แอล จี บี ที ฉันต้องได้สิทธิ์อันนั้นคือสิทธิ์ของการแต่งงาน
อืม
ในแง่ของ หนึ่ง สอง ฉันควรจะต้องมีสิทธิ์ในการแสดงความเห็นเกี่ยวกับสถาบันนี้สถาบันนี้สถาบันนี้ จริงมันคือในสุดแล้วมันลงมามันลงมาในในในการโต้แย้งที่มันเป็นโต้แย้งแบบเดียวกันได้แต่เอาล่ะจากนี้ไปมันอาจจะแยกเป็นหลายๆมิติใช่ไหมฮะเอ่อก็อันนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าจะบอกว่าสองอันไม่เกี่ยวข้องกันมันไม่มันมันมันไม่ใช่
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับขึ้นมาสินอะไรแบบนี้
อีกอีกด้าน ได้ค่ะอาจารย์ส่วนอีกมิติหนึ่งค่ะอาจารย์คือว่าถ้าเราดูการต่อสู้เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการสมรสเท่าเทียมหรือการยอมรับความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ของมันเนาะแล้วมันก็ถูกเอามาใช้ในการแบบว่าในการได้เสียงทางการเมืองที่มากที่สุดคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลที่จะถูกเปรียบเทียบกันเยอะว่าใครจะเคลมใครไม่เคลมใครทำมาก่อนเป็นของใครกันแน่ใช่ไหมคะซึ่งปัญหาอาจารย์ในมุมนี้มันจะแตะการเมืองเยอะนะคะคือเพราะว่าเราไม่ได้รังเกียจการเมืองอยู่แล้วคือมันต้องเกี่ยวกับการเมืองอยู่แล้วแบ่งปันทรัพยากรแต่ว่าอาจารย์มองว่าคือการที่จะเคลมว่านี่มันเป็นแบบมันเป็นงานของใครเป็นผลงานของใครเกิดขึ้นในรัฐบาลใด จุดยืนของของนักการเมืองหรือว่าพรรคการเมืองไหนคิดยังไงกับเรื่องนี้กันแน่แต่ว่ามาโหนเรื่องนี้เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นกระแสโลกแล้วก็คนสนใจละสิจะเอาฐานเสียงละสิอาจารย์มองไอ้พวกมิติอย่างเงี้ยยังไงผ่านกฎหมายฉบับนี้คะ
ผมคิดว่าแน่นอนแหละมันก็เป็นโอกาสนะฮะเอ่อของเอ่อกลุ่มการเมืองต่างๆพรรคการเมืองต่างๆนะฮะในการอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่เอ่อเอ่อคิดเรื่องนี้คิดริเริ่มขึ้นมาโดยเฉพาะเนี่ยเอ่อโดยเฉพาะผมคิดว่ามันสัตว์ที่สำคัญกว่าพรรคฝ่ายพรรคฝ่ายค้านคือพรรครัฐบาลณตอนนี้เพราะผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรให้ โชว์ให้เห็นน่ะว่าที่ที่สำเร็จจริงๆอ่ะผ่านมาปีหนึ่งแล้วมันคืออะไรบ้างใช่ไหมฮะอย่างน้อยถ้ามันอันนี้เนี่ยแน่นอนเขาต้องคว้าก่อนจะเคลมเขาต้องเคลมก่อนแน่ๆไอ้ส่วนที่ว่ามันมาจากเพื่อไทยจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ขี้เกียจเถียงน่ารำคาญสำหรับผมเนี่ยแต่มันมีมิติด้านการเมืองแน่ๆคือสำหรับผมเนี่ยผมมองไปผมมองไปไกลกว่านั้นว่าเออถ้ามันได้เนี่ยประชาชนได้แล้วเนี่ย it doesn't matter สำหรับผมใช่ไหมฮะแต่อย่างที่บอกอะคือในแง่ของมุมมองด้านการเมืองเขาก็ต้องเคลมอยู่แล้วสำคัญกว่านั้นถ้าเรามองว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองมันจะเคลมกันเนี่ย ปัจจัยที่มันจะปัจจัยที่มันจะพิสูจน์จริงๆว่า ใครกันแน่ที่ควรจะได้มงอันนี้ไป ก็คือจากนี้เป็นต้นไป เมื่อพรบสมรสเท่าเทียมผ่านแล้ว อะไรคือบันไดขั้นต่อไปล่ะ ถ้ารัฐบาลพิสูจน์เห็นว่า
อืม
เอาล่ะ ฉันทำได้ แอล จี บี ที สมรสเท่าเทียม step หน้าฉันทำอะไร นั่นแหละ เธอเอาไปเลย แล้วเธอสามารถเคลมได้เห็นไหม
อืม
เพราะว่าฉันเนี่ยคือเป็นแชมเปี้ยน ใช่ไหมฮะ ของการสร้างของการให้สิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกัน ฉันทำเรื่อง แอล จี บี ที ไปแล้ว แล้วเธอยังมาเมาส์นะว่าฉันไม่ได้ทำ ฉันพิสูจน์ให้เธอเห็นเลยว่าฉันทำอีกเรื่องหนึ่งด้วย และฉันทำเรื่องนั้นด้วย ฉันทำเรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก้าวต่อไปต่างหากที่สำคัญกว่าณวันนี้ว่าใครเนี่ยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ แอล จี บี ที คิว
อืมอาจารย์แต่ถ้าอาจารย์พูดอย่างเงี้ยก็ไม่แฟร์นะคะก็ก้าวไกลที่เคลมมาก็เขาเป็นแบบฝ่ายค้านนะเขาจะทำอะไรต่อได้อาจารย์ก็เอาแต่จับผิดพรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลล่ะค่ะ
นี่ก้าวไกลคะ เธอไม่ต้องมาเคลมนู่นเคลมนี่เขาจะยุบพรรคเธอเมื่อไหร่ฉันจะไม่รู้ เธออย่ามาเสนอหน้าก้าวไกล ผมคิดว่าเรื่องก้าวไกลเนี่ย ต่อให้ติ่งส้มก็ตามที่พยายามออกมาเชียร์เนี่ย ผมคิดว่า เอาอีกนะ ผมก็ไม่สามารถพูดแทนสมาชิก hardcore ของพรรคก้าวไกลได้ แต่สำหรับผมเนี่ย คนที่มองห่างๆเนี่ย ก้าวไกลยังมีอะไรต้องพิสูจน์อีกเหรอ
อืม
ในแง่ที่ว่า และนี่คือการเป็นการพูดชมนะ คุณทำมาถึงตรงนี้คุณทำเยอะมากแล้วนะ คือผมคิดว่าเขาไม่เห็นจำเป็นต้องออกพิสูจน์เลยว่าฉันแหละเป็นคนที่เริ่มคิด แอล จี บี ที ก่อน เขาอาจจะเป็นคนทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คืออย่างที่บอกผมขี้เกียจลงไปงั้น แต่ผมคิดว่าก้าวไกลสำหรับก้าวไกลเนี่ย ก้าวไกลทำเยอะมาก แล้วจะจะเคลมเนี่ย สิ่งที่ก้าวไกลทำเนี่ย เรื่องที่จะเคลมเนี่ย เผลอๆใหญ่กว่าเรื่องเรื่อง แอล จี บี ที อีก ในเรื่องอื่นๆ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ คือสำหรับผมคิดว่าสำหรับสำหรับก้าวไกลเนี่ย คือก้าวไกลทุกวันนี้เนี่ยมันกลายมาเป็นโฉมหน้าของความเปลี่ยนแปลงสังคมไทยไปแล้วอะถึงแม้วันนี้เขายังไม่สำเร็จ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่มัน มัน มันปฏิเสธไม่ได้ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้คือผลจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะฮะ คือมัน เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยการเถียงกันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มัน nonsense มาก คือถึงบอกถ้าเป็นรัฐบาลเถียง ถ้าเป็นรัฐบาลที่พยายามจะพูดเรื่องนี้เนี่ยยังพอเข้าใจได้ เพราะว่ารัฐบาลต้องหา มันต้องหาอะไรอะ เค พี ไอ อะ ใช่ไหมฮะ ว่าเออ ฉันทำอะไรบ้างเพื่อจะใช้ เออ โอเค เข้าใจได้ เออ แต่ว่าก็อีกอะ ในเมื่อกับ เมื่อพูดถึงรัฐบาลเนี่ย ผมคิดว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ step ต่อไปคือแล้ว you จะทำอะไรต่อไปจากนี้
อืมอาจารย์ไม่ต้องมาแอปหรอกค่ะ
เรื่อง
แหมทำเป็นแบบก้าวไกลไม่ต้องอย่างนั้นไม่ต้องอย่างนี้จริงๆอาจารย์ก็กินส้มเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะไม่งั้นไม่มาออกช่อง
ว้ายแล้ว
Jomquan หรอกค่ะ
นี่ใส่เสื้อสีฟ้าฉันอยู่ประชาธิปัตย์จ้ะ
อุ้ยดีนะคะเกือบทับรายการเพราะนี่คือพลังประชารัฐค่ะขอโทษขอโทษด้วย
อีกนิดนึง อีกนิดนึงขวัญก่อนที่เราจะ move on ไหนๆเราติดลมเรื่องนี้แล้วก็คือ คือ แอล จี บี ที เรื่องประเด็น แอล จี บี ที ของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่มันที่มัน non conventional ใช่ไหมฮะเอ่อในส่วนหนึ่งสำหรับคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมมากแต่แต่ถึงแม้แต่คนที่เป็นอนุรักษ์นิยมมากๆเนี่ยคุณต้องยอมยอมรับในจุดหนึ่งว่า
อืม
สังคมไทยเนี่ยถึงแม้มันจะยังไม่มีพรบ สมรสเท่าเทียมก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เปิดมากนะในเรื่องของ
อืม
แอล จี บี ที ใช่ไหมฮะเราไม่เคยมีแบบว่าอันนี้อันนี้เป็นอันนึงที่ผมก็พูดตรงคือโตมาอยู่ <chuckles> โตมาแล้วก็วนเวียนตอนนี้ยังกลับเมืองไทยได้วนเวียนอยู่สีลมซอยสองซอยสี่เนี่ยวนไปวนมาแบบเนี้ยเราก็เริ่มเรารู้สึกว่าเออว่ะ ส่วนถึงแม้สังคมไทยมันจะเลวร้ายเลวร้ายด้านอื่นๆนะแต่ฉันโตมาเป็นตุ๊ดตัวเล็กๆอะไรแบบเนี้ย เออเราเราเราไม่เคยรู้สึกว่าเราไม่มีพื้นที่อ่ะ ขวัญ
อืม
ใช่ไหมฮะเออถึงแม้ว่าเอาจริงแล้วมันมาถึงจุดที่เรามีพื้นที่ก็ใช่แต่เราต้องมีกฎหมายรับรองละในจุดนั้นแต่เราจะกำลังจะบอกว่าเราโตมาเนี่ยในสังคมที่เราคิดว่ามันไม่ถึงขนาดบีบคั้นขนาดนั้นนะฮะแต่นั่นก็หมายความว่าเราควรต้องพอใจนะคือในจุดนี้แหละเราพอใจละเพราะมันมีความการรองรับทางด้านกฎหมายแต่ผมกำลังจะบอกว่ามันเลยกลายเป็นเรื่องที่มันไม่ยากนักสำหรับสำหรับผู้นำที่มันเป็นอนุรักษ์อนุรักษ์นิยมมากๆที่ในสุดแล้วจะต้องให้พรบเอ่อเท่าเทียมเพราะว่า
อืม
สังคม แอล จี บี ที มันเปิดนานมากไม่งั้นประเทศไทยมันคงไม่ได้รับฉายาหรอกว่าหูเป็นแหล่งของของ แอล จี บี ที ที่มันหูสนุกสนานเฮฮาของภูมิภาค if not ของโลกด้วยซ้ำใช่ไหมฮะเออมันมันก็เลยเพราะฉะนั้นเงื่อนไขของประเทศเรามันก็อาจจะง่ายกว่าประเทศอื่นๆนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการผลักดันเรื่องนี้แล้วก็กลับไปเรื่องเดิมคือเอ่อคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมก็อาจจะคิดว่าเราก็ไม่เสียอะไรไปมากเกินไปเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราเห็นมาทุกวันนี้อะไรแบบนี้
อืม อืมอาจารย์จำได้ไหมว่าจริงๆขวัญ ขวัญ เอาเอาตัวขวัญกันแล้วกันค่ะคือขวัญคิดว่าเราคุยเรื่องนี้กันอย่างจริงจังในข่าวว่ามีการผลักดันพยายามจะอธิบายว่าทำไมจะต้องมีกฎหมายรองรับเนี่ยตั้งแต่ขวัญทำงานอยู่เนชั่นนะคะก็คือหลักเกินสิบปีแล้วอะอาจารย์
อืม
ตอนนั้นยังต้องอธิบายอยู่เลยว่าเฮ้ยการเป็นคู่สมรสกันมันสำคัญนะเว้ยคือใครจะเป็นคนบอกหมออะว่าคู่สมรสคนนี้โอเคเราถึงเวลาที่ต้องจากกันกันแล้วนะแล้วของที่เขาทำมาคือยังต้องอธิบายอย่างนั้นมากๆเลยอะอาจารย์
อืม อืม Yep เข้าใจได้ครับคือเอาล่ะเอ่ออันนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องก็ต้องเอ่อสิ่งที่ขวัญพูดก็มีความหมายมากคืออ่ะขอย้อนกลับไปนิดนึงที่เมื่อกี้พูดก็นั่นนั่นไม่ได้ไม่ได้หมายความว่านั่นไม่ได้หมายความว่าผมพูดว่ากระบวนการของการผ่านพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันง่ายขนาดนั้นเพียงเพราะว่าสังคมไทยมันเปิดขนาดนั้นจริงๆแล้วอย่างที่บอกถึงแม้ว่าผมจะเป็นตุ๊ดตัวเล็กๆไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เรื่องเกี่ยวกับการการการต่อสู้ด้านกฎหมายมันก็มีความยาวนานมาพอสมควร
อ๋อ อืม
ใช่ไหมฮะคือเอาล่ะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ยังเป็นประเทศแรกในอาเซียนเอออันนี้ก็มันเป็นอะไรผมถือว่ามันเป็นมันเป็น milestone ที่สำคัญของประเทศเรา
อืม